ครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเป็นวันออมสินนะครับเราก็มีพิธีทั้งพิธีพระพิธีพราหมณ์นะครับส่วนแคมเปญที่เราออกในวันนี้เนี่ยนะครับในวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยเราจะมีการแจกกระปุกออมสินให้กับเด็กๆนะครับฝากเงินที่ธนาคารออมสินก็จะได้รับกระปุก ซึ่งเป็นรูปของปีแพะนะครับส่วนเด็กที่อายุเกินสิบห้านะครับหรือผู้ใหญ่เนี่ยต้องสมัครบัตรเดบิตนะครับโดยเป็นสัปดาห์ออมสินคือวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดก็ได้รับกระปุกออมสินไปด้วยแล้วก็ลุ้นกระปุกทองคำซึ่งมีมูลค่ากว่าห้าล้านบาทคือกระปุกใบละ หนึ่งแสน บาทนะครับจำนวนห้าสิบรางวัลแล้วก็เป็นกิมมิคอีกอันหนึ่งก็คือเด็กที่ตั้งชื่อว่าเด็กหญิงหรือเด็กชายออมสินเป็นชื่อจริงนะครับก็จะได้เงินขวัญถุง ห้าพัน บาทนะครับก็คิดว่า วันนี้ก็คงจะมีเด็กที่เกิดแล้วก็ตั้งชื่อว่าออมสินหลายคนนะครับก็รอรับรางวัลอยู่ครับ